ช่วงเวลาเพียง สิบ วินาทีแรกนี้ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงกระบะที่ทั้งแรงขึ้น ประหยัดขึ้นล้ำสมัยขึ้น และพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะบนถนนหรือเส้นทางสุดท้าทาย และนี่คือกระบะที่คนไทยรอคอยมากที่สุดในปีนี้ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ที่พร้อมพิสูจน์ว่าความแกร่งและความคุ้มค่าสามารถอยู่ในคันเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อพูดถึง Isuzu D-Max หลายคนคงรู้ดีว่านี่คือหนึ่งในกระบะที่ครองใจคนไทยมานานด้วยความทนทาน ประหยัดน้ำมันและเชื่อถือได้แต่ในรุ่นล่าสุดนี้ Isuzu ได้ยกระดับทุกด้านให้ก้าวไปอีกระดับ ตั้งแต่ดีไซน์ที่ปรับใหม่ให้ดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบใหม่ที่มีเส้นสายคมชัด และกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้สปอร์ตทันสมัยแต่ยังคงความเรียบง่ายในแบบที่หลายคนชอบ ช่วยให้ตัวรถดูสมส่วนและมีบุคลิกพร้อมลุยแบบเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการออกทริปต่างจังหวัด เมื่อมองเข้าไปใกล้ขึ้นรายละเอียดเล็กๆ อย่างล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่กันชนหน้าแบบสปอร์ตและไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูเฉียบขึ้นเหล่านี้ช่วยให้ D-Max รุ่นใหม่โดดเด่นกว่าเดิมแบบเห็นชัดเจน แม้คุณจะจอดอยู่กลางลานรถก็ยังสะดุดตาอย่างไม่ต้องสงสัย และไม่ใช่แค่ด้านนอกเท่านั้นที่เปลี่ยน ภายในเองก็ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความกว้างขวางและความเรียบหรูที่มากขึ้นจากรุ่นก่อน วัสดุที่ใช้ดูดีสัมผัสดีขึ้นเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นุ่มกว่าเดิมและนั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบใหม่ตอบสนองไวขึ้น รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายรวมถึงระบบเสียงที่ได้รับการปรับจูนให้มีมิติและชัดเจนกว่าเดิม ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายไม่รกสายตาและเหมาะกับทั้งคนที่ขับแบบใช้งานทั่วไปหรือคนที่ต้องการฟีเจอร์ครบแบบรถระดับพรีเมียม เมื่อพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ Isuzu ยังคงความโดดเด่นเรื่องพลังและความทนทาน รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ให้กำลังมากขึ้นและตอบสนองได้ดีขึ้นตั้งแต่รอบต้น ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือการลากของหนักระบบเกียร์ใหม่ให้จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลต่อเนื่อง แต่ยังคงความแรงแบบที่แฟน D-Max คุ้นเคยความประหยัดน้ำมันก็ยังคงเป็นจุดเด่น เพราะวิศวกรของ Isuzu ปรับปรุงระบบฉีดน้ำมันใหม่ทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นแม้จะขับในเมืองที่การจราจรแน่นก็ยังคงทำได้ดีอย่างคาดไม่ถึง ส่วนระบบช่วงล่างก็ได้รับการอัปเกรดให้มีความมั่นคงมากขึ้น เกาะถนนดีขึ้นและให้ความนุ่มนวลเวลาขับบนพื้นผิวขรุขระหรือหลุมบ่อ ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือเน้นงานหนักก็รองรับได้ดี ระบบพวงมาลัยให้ความแม่นยำช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในความเร็วสูงหรือการเข้าโค้งแบบต่อเนื่อง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu ก็จัดเต็มเหมือนกันระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ตรวจจับได้แม่นยำขึ้นทั้งการเตือนรถออกนอกเลนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการเตือนชนด้านหน้ารวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่ช่วยให้การขับทางไกลง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น กล้องรอบคันความละเอียดสูงช่วยให้การจอดรถหรือการขับผ่านพื้นที่แคบๆเป็นเรื่องง่าย แม้เป็นผู้ใช้ที่เพิ่งเริ่มหัดขับกระบะก็ใช้งานได้สบาย เมื่อพูดถึงราคาของ D-Max รุ่นใหม่ถือว่ายังคงตั้งอยู่ในระดับที่จับต้องได้สำหรับผู้ใช้ชาวไทย เพราะมีหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นใช้งานทั่วไปไปจนถึงรุ่นแต่งสปอร์ตหรือรุ่นท็อปที่ให้ฟีเจอร์ครบแบบรถระดับพรีเมียม คุณสามารถเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ งานบรรทุกงานออฟโรด หรือการขับแบบครอบครัวก็ตาม เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger Nissan Navara หรือ Mitsubishi Triton จะเห็นว่า D-Max มีจุดแข็งที่ชัดเจนคือความประหยัด ความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างต่ำ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายคนยังเลือกใช้แบรนด์นี้อย่างต่อเนื่อง แม้ในด้านความล้ำสมัยหรือเทคโนโลยีบางจุดคู่แข่งบางรุ่นอาจทำได้โดดเด่นกว่า แต่ความสมดุลของ D-Max คือข้อได้เปรียบสำคัญที่ทำให้รุ่นนี้ยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาดไทย ท้ายที่สุดแล้ว Isuzu D-Max รุ่นใหม่คือรถกระบะที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งความแรง ความประหยัดความทนทานและความปลอดภัยในแพ็กเกจเดียวไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบลุยคนทำงานหนักหรือเป็นครอบครัวที่ต้องการรถนั่งสบายและใช้งานได้จริงทุกรูปแบบ รุ่นนี้ทำได้ครบทุกด้าน และนี่คือเหตุผลที่หลายคนยังคงรอคอยและเลือกใช้ Isuzu D-Max มาจนถึงวันนี้ ด้านเทคโนโลยี Isuzu ได้เพิ่มระบบความปลอดภัยรุ่นใหม่หลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดมากขึ้นทำให้การจอดหรือการขับในที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนก็ตาม เมื่อมองในมุมราคาและความคุ้มค่า D-Max รุ่นใหม่ยังคงรักษาจุดเด่นคือราคาจับต้องได้ มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับงานทั่วไป ไปจนถึงรุ่นแต่งสปอร์ตหรือรุ่นพรีเมียมที่ให้ฟีเจอร์แบบจัดเต็ม การมีตัวเลือกหลากหลายทำให้ลูกค้าทุกกลุ่มสามารถเลือกได้ตามงบและการใช้งานจริง ไม่ว่าจะใช้ทำงานบรรทุกของใช้ส่วนตัวหรือใช้ในครอบครัวก็ตาม เมื่อนำไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger และ Mitsubishi Triton จะเห็นว่าทุกค่ายต่างมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ Isuzu ยังคงครองใจผู้ใช้จำนวนมาก คือภาพลักษณ์ของความประหยัด ความทนทาน และค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงซึ่งกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ D-Max ยังคงเป็นหนึ่งในกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศ สุดท้ายนี้ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ไม่ได้เป็นแค่กระบะใช้งานทั่วไป แต่มันคือการผสมผสานระหว่างดีไซน์สวยทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์เทคโนโลยีที่ครบระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้น และความคุ้มค่าที่หาได้ยากในตลาดระดับเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบความแรง ชอบลุยชอบความประหยัด หรือแค่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในทุกวัน Isuzu D-Max ก็พร้อมตอบโจทย์ครบทุกแบบ และนี่คือเหตุผลที่หลายคนยังคงเลือกมันเป็นคู่ใจบนท้องถนนของประเทศไทย